สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับที่มีใจรักในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับเด้อ วันนี้ก็อยู่กับผมคือเก่าครับ ช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับพี่น้อง เห็นคอกงัวเพิ่นแล้วครับ ตากับยายเพิ่นเลี้ยงเด้อพี่น้อง พามาเยี่ยมชมคอกเพิ่นครับ กำลังยำหญ้ายั่วยั่วอยู่นี่ ได้ล่ะ งามอยู่ครับตัวนี้ครับ ไม่ได้ถามเนี่ยพอ สัมผัสเนี่ยครับ อันนี้ มันผสมแล้วบ่ครับเนี่ย
ผสมแล้ว ผสมแล้ว
สิงหา
ผสมแล้ว ผสมกับพ่อได้ครับเนี่ย
วิโก้ 2 ล้าน
เจ้าวิโก้ 2 ล้าน อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แยกเพศ
น้ำเชื้อแยกเพศ เท่าไหร่ครับ ค่าผสม
2,500
2,500 เด้อพี่น้องเด้อ
ฐานะรู้จักกันว่าซั่น
ผสมน้ำเชื้อแยกเพศของเจ้าวีโก้ครับ 2,500 ครับ เอา ได้จักเดือนแล้วครับ ผสมมาเนี่ย
3 เดือน
3 เดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ว่าก็งามดี อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอยู่ครับ เข้าไปถ่ายก็เอา ขามันเป็นหยังนี่พ่อ
ขามันเป็นมาแต่กำเนิดนะ
ขาเป็นมาแต่กำเนิดเด้อครับเด้อ ไข่
ขามัน แต่ว่ามันบ่เจ็บบ่ปวดบ่หยัง มันก็สิเป็นบวมน้ำเป็นหยังไปอยู่
บ่เจ็บบ่ปวดหยังนั่นบ่ครับ
บ่
หาวดีปานหยัง บ่มีอาการเจ็บขาบ่ครับ
บ่เป็นหยัง
ตัวในเพิ่นเนี่ยครับ ตัวในเพิ่นผสมแล้วบ่พ่อ
ตัวในก็ผสมแล้ว มันเป็นงัวนั่นทำได้ 5 เดือนตอนนั้น
ตัวในผสมกับหยังบ่
ของบัก
โอ้ อีหยังก็เหรอ
ล็อกโก้ ล็อกโก้
ล็อกโก้ อ๋อ ครับ ครับ บักช็อกโกแลตว่าซั่น
ฉายาช็อกโกแลต
<laughs> ฉายาช็อกโกแลตครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน โอ้ เพิ่นก็อัดดีแท้เนาะบัด ครับ พามาเยี่ยมชมคอกพ่อกับอีแม่ครับ มายามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิภาพอาจสิบ่ใสแจ๋วคือยังเว็นครับ ยังกะเว็นอยู่กลางทุ่งพุ้นครับ อ้าว นี่งัวน้อยตัวนี้ ส่งแคะตัวนี้พ่อ
<laughs>
แคะครับ แคะงัวตัวนี้ จักแลงแลงครับ จนเพิ่นได้ไต่ไฟพุ้นพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ก็อ้วนท้วนงามดีนี่เนาะพ่อ
อันนี้มันเป็นงัวลาดเฮาซื่อๆนี่ล่ะ งัวดูกหมู บ่มีจ่อย
โอ้ จ่อย งัวหยังก็พ่อนี่
เขาก็เอิ้นงัวลาดงัวหยังเฮานี่ล่ะ
อ๋อ เพศเพิ่นเด้อ
งัวพื้นบ้านพื้นหยังเฮานี่ล่ะ
เด้อ โอ้ ย้อนแสงแหน่เด้อครับเด้อ
แต่ว่าลูกสองโตสามโตคาท้องนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ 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 มันติดโบดพร้อมบัดนี้พ่อ
ติดอยู่
เพศเพิ่นดำนะครับ ขาแข้งเพิ่นก็ดีครับ อ้วนๆสมบูรณ์ดีเนาะ ครับ ตอนซ้อนนำเพิ่นอยู่ครับ ได้ 5 เดือนแล้วตินี่แม่
5 เดือนเต็ม
5 เดือนแล้วครับ
แม่น้อยได้ 4 เดือน
อ๋อ อันถามนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกพ่อเลี้ยงมาโดนบ่ได้ครับ เลี้ยงงัวนี่ครับ
งัวเลี้ยง ว่าเพิ่นเลี้ยงก็เลี้ยงมาโดนนะ แต่ว่ามันก็หลายสุดเนาะ
เลี้ยงมาขายไปนี่บ่พ่อ
เลี้ยงมาก็ขายไป
ตัวนี้จับมา 50 ปล่อยลูกมันไป 42 เดี๋ยวน้ำแม่ 72
ว่าไงก็แม่
ซื้อแม่ลูกมาปล่อยแม่ลูกมันไป 42
อ๋อ
แม่ลูกนี่เหลือ 72 7,200
นี่ครับ เด้อ พามาชมคอกบ้านๆครับ ตากับยายเพิ่นก็เลี้ยงครับ ยามเว็นเอาไปจั่งใดนี่พ่อ ล่ามบ่
เว็นก็ลงทงล่ามนี่ละ
อ๋อ ครับ ครับ ยามเว็นก็ไปหาลงทงล่ามครับ เอาค่ำมาก็ ก่อนเข้าคอกก็หญ้าครับ หญ้านี่ หญ้าเด้อ หญ้ากับฮำครับ หญ้าแพงโกลาครับ กับฮำเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงง่ายๆครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ตอนซ้อนเพิ่นครับ งัวแฮ่งเป็นราคาครับช่วงนี้ การจัดการคอกเพิ่นก็ดีครับ ชัดๆครับตัวนี้ บ่มีตัวเปิดติพ่อ เพิ่นบ่ได้เปิดเด้อพี่น้องเด้อ มาชมครับ พามาชมคอกบ้านๆครับพี่น้อง แต่ตัวงามครับ <laughs> ถ้าเบิ่งลูกกันครับ ตัวนี้ก็ได้ 5 เดือน ตัวนี้ก็ได้จักเดือนก็ว่า ลืมอีกแล้ว
3 4 ฮอด 4 แล้ว
สี่ตัวไรอย่างที่ห้าตัว
เออ ตัวนี้ 4 เดือนเด้อครับเด้อ นี่ตัวนี้
เขาจอง เขาให้แล้ว 65 แต่วันเกิด
แท่นเสื่องเพิ่นให้ 65
ยากนะ
บ่ทันได้ว่าอันบ่ครับ
ท่านได้ว่า
<laughs> ถ้าเบิ่งลูกเบิ่งเต้ามันกันเด้อ <laughs> ตัวนี้สงสัยสิหัวโล้นธรรมชาตินะครับ เฮ็ดจั่งใด
ฟาร์มลงสีนี่ล่ะว่า
งัวมาจากฟาร์มครับ พี่น้องในหน้าตรงหัวแต่ว่าหัวโนนๆจังซี่ มันก็นึงคือจั่งเขาเฮ็ดเขานี่ครับ เนี่ย เฮ็ดให้มัน
เพราะว่าอันซื้อมาก็จำบักแตงเดือมนี่ล่ะว่าซื้อมายังน้อยๆนึง
ตัวนี้ ตัวนี้ ตามผมเบิ่งมาเนาะพอตัวนี้
อืม
ของเขาสิเฮ็ดเขาแล้วก็สิให้มันโนนนี่มันโนนๆ
อืม
เดี๋ยวเห็นแต่ไกลก็คือรู้จักแล้วว่างัวแม่
อืม
จังซี่นะครับ
อืม
แต่ก็บ่รู้กันว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
แต่ว่ามาจังซี่
เอามาสิครับเพิ่นซื้อมา เป็น65บ่ยินครับ <laughs> เอ้า
เพิ่นซื้อมาแต่น้อยๆ55
เพิ่นซื้อมาแต่น้อย55อย่างนี้เพิ่นให้65ครับ เพิ่นให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้ากัน เอ้าสุดท้ายก็ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณอีพ่อกับอีแม่
อืม
เพิ่นให้ผมมาถ่ายในคอกเพิ่นครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยเด้อครับ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนำเด้อพี่น้องเด้อ ลงคลิปก็สิได้แจ้งเตือนนำโทรศัพท์พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เว้าอยู่กับโทรศัพท์